สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำ Toyota Vios ปี 04 นะคะ ราคาเพียง 75,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน รุ่นตัว S นะคะ ไอวอรี่ นะคะ ทุกคนก็เป็นตัว top สุดเลยนะคะ ระบบน้ำมันล้วนนะคะ สีภายนอกไม่ค่อยสวยนะคะ ตามรูปเลยนะคะทุกคน เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ตัว top สุด น้ำมันล้วน เครื่องเกียร์ดีนะคะ พอเลี้ยวนะคะ ช่วงล่างนะคะ เลี้ยวก็จะดังหน่อยๆนะคะ ทุกคน กระจกหน้าร้าวค่ะ สีภายนอกตีอาบน้ำนะคะ ต้องไปทำสีกันใหม่นะคะ ทุกคน สีไม่สวย เจ้าของบอกว่ารับประกันการโอนนะคะ ราคานี้นะคะ ก็สำหรับก่อนเก็บงานนะคะ ใครใจร้อนให้ทักมาเลยนะคะ เบอร์โทรที่ใต้คลิปนี้นะคะ ติดต่อไปเลยนะคะ รถสวยนะคะ ภายในโอเคเลยนะคะ ทุกคน เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ภายในก็เป็นสีครีมนะคะ ใหม่ดิจิตอลนะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะทุกคน รุ่นนี้นะคะ ใครได้ไปนะคะ 75,000 บาทนะคะ คุ้มอยู่แล้วค่ะ ไปเก็บงานอีกไม่เยอะนะคะ กระจกหน้าร้าวทำสีใหม่นะคะ ทุกคน ช่วงล่างก็ดังอ่อนๆ ไปเปลี่ยนลูกยาง เปลี่ยนอะไรก็น่าจะหายนะคะ ทุกคน ท่านใดสนใจนะคะ รีบติดต่อไปนะคะ ใครไวใครได้นะคะ ราคานี้ 75,000 บาทเท่านั้นนะคะ เจ้าของรับผิดชอบการโอนให้ด้วยนะคะ ทุกคน รับประกันการโอนแบบนี้นะคะ มั่นใจได้ชัวร์นะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ